มาไม่ค่ะ
วันนี้จะรีวิวอะไรคะ
สามสิบหกค่ะ สามสิบสิบกับอะไร
ไหนขอเปิดดูในกล่องนั้นหน่อยคืออะไรคะ เปิดให้ดูหน่อย รีวิวอะไรคะวันนี้รีวิวว้าวสวยจัง ไหนยื่นไป ไหนสวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวอะไรคะ
นี่ ของของเล่นตกปลา
อะไรนะคะ
ของเล่นนี้ของเล่นดี
อ๋อทำยังไงคะไปไกลๆอ๋อแล้วแล้วแล้วมีอะไรอีกคะไปดูหน่อย เอารีวิวให้ดูหน่อยค่ะ มีอะไรอีกคะ
นี่
สวัสดีค่ะอ้าวสวัสดีค่ะลูก วันนี้จะมาแกะอะไรคะ
มาจากอันนี้ ชุน กระดี กระดี ดีกระดี
ปราสาทเจ้าหญิงค่ะ สารอะไรเอ่ย
นี่
ปราสาทเจ้าหญิงเหรอคะ
ตุ๊กตานี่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  นี่ นิ้ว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 ไม่ใช่นี่ ก็ นิ้ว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 
ของเล่นใหม่